จุงกะอิแมแซมไซนะคะวันนี้มาพบกับเนียงแล้วนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ นี้เนี่ยจะพามาชมเจ้าตัวนี้เลย เป็นตัว Stormtrak ขับ สอง นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้เตรียมส่งให้ลูกค้า ลูกค้า request แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ นี้เป็นกระจังหน้าแบบวิกเตอร์นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบซี่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมี mini light ด้านบนนะคะ เป็น สาม จุดจ้า และในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ นี่ลูกค้าก็ request เป็นสีดำเงานะคะ ก็เป็นชุดวิกเตอร์นั่นเอง มาในส่วนของด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็จะเหมาะกับรถมากนะคะ ล้อแม็กค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กของ Oasis นะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับยาง Toyota เอ ที นะคะ ขนาด สองเจ็ดห้าห้าห้า นะคะ แม็กลายสวยไหมเอ่ย ไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เบ้ารองมือจับข้อมือจับนี้กวางก็แถมให้ คิ้วกันศาสตร์ลูกค้าก็ request นะคะ นี่ก็จะเป็นสีดำเงาที่ตัดกับรถนั่นเอง และ Stormtrak นะคะ เขาจะมีคุณลักษณะพิเศษใช่ไหมอ่ะประมาณนั้นก็คือ roll bar นี้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ ห้า ระดับด้วยกันนะคะ จะได้เหมาะสำหรับการขนย้ายหรืออะไรต่างๆนะคะ signature ของเราไม่พลาด นี่เลยค่ะ ลูกค้า request เป็นท่อ เอช เค เอส นะคะ อันนี้ออกท้ายนะคะ เดินทั้งเส้นนะคะ เราไม่ได้ใส่ท่อหลอกนะอันนี้เดินท่อเลย และกันชนด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันชนของ Outlander นะคะ มาพร้อมสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ สองจุดแล้วก็หูลากสีแดงนะคะ ไปชมรอบคันกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเจ้าคันนี้หล่อๆใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของ Ford เรานะคะ ทั้ง Ranger และก็ Everest นะคะ สามารถเข้ามาหากวางได้ที่โชว์รูม Ford กัลปพฤกษ์นะคะ หรือว่าโทรมาหากวางได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ